ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่ากายอันหนึ่งในกายทั้งหลายคือลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละพอมาถึงเวทนาปั๊บ เวทนาสุเวทนา เวทนายตลาหังภิกเว เอตังวัฏามิ อาสาสปตาตังสาธุกังมนสิกาตโพง ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่า เวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายคือการกระทำไว้ในใจให้ดีๆคือทำลมหายใจแบบหนึ่งมันจะมีสุขเป็นสุขเวทนาทำลมหายใจแบบหนึ่งจะมีทุกข์เป็นทุกขเวทนาบางคนนั่งนั่งสมาธิดูลมหายใจใจใจขาดตายอึดอัดมันแสดงว่าปรับลมไม่เป็น ย่านตาย ลมหายใจนี่มันทำให้เป็นทุกข์ก็ได้ทำให้เป็นสุขก็ได้ทำให้เฉยๆซื่อบื้อซื่อบื้ออยู่ก็ได้ ไอ้ซื่อบื้อเนี่ยอทุกขมทุกขเวทนาบาลี ไม่สุขไม่ทุกข์ตัวนี้ก็มาจากลมนะ ไปถึงไอ้ซื่อบื้อเนี่ยก็ยิ่งยากยิ่งดูยากกว่ายิ่งยิ่งดูยากกว่าทุกข์กว่าสุข ทำไปเถอะก็จะพบไอ้ซื่อบื้อ ทีนี้ จิตตันตลาหังภิเวเอตมสามิอัสสะสปทาตังภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่า จิตอันหนึ่งในขบวนการของจิตทั้งหลายอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แรง ธรรมันยตลาหังภิเวเอตมสามิอัสสะสปทาตังภิกษุทั้งหลายธรรมอันหนึ่งในธรรมทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวง เรากล่าวว่าอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละนู่นทั้งหมดเลย มันตัวนี้มันมันเป็น โยงใย connection ทั้งหมดถ้ายังไงจะวางได้ไม่ได้วางง่ายๆนะ ผู้ที่เจริญสมาธิไปถึงจตุตถฌานเรามันจะต้องดับไป นั่น นามสัญญารูปสัญญาอยู่ตรงนั้น ที่ว่าคนไม่ไม่หายใจในโลกนี้มีอยู่สี่ห้าคน หนึ่งคนตาย สองคนสลบ สามคนดำน้ำสี่คนอยู่ในครรภ์มารดาห้า คนพัฒนาจิตดำเนินไปสู่จตุตถฌาน เมื่อเขาถึงจตุตถฌานต้องดับตัวนี้ก่อน แล้วจึงก็ออกมาใหม่ ตอนนี้เราจะไม่ถึงถ้าเราฝึกไว้ทำยังไงจะวางได้ ผมก็พยายามที่สุด นี่เราทำสัญญาปรากฏว่าเงียบ เขาว่าผมตาย ผมไม่ได้ตายดอกมาลงไปเติมเงียบ มีความรู้สึกว่าประมาณสัก ไม่ถึงสิบนาที ว่าไปตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงตีสอง บางคนก็เดินรอบๆเตียงเตียง นึกว่าอาจารย์ตาย นั่นคือมณีโรทัศสัญญาไปปั๊บนึง ผมเห็นตัวผมเดินย่องๆออกไป เหมือนฝันเนี่ย คือมันดับช่วงนี้มันไปด้วยกัน เดินไปไปไป อยู่ในโคก อยู่ในโคก เนินลูกรัง บางท่านบอกโคกหินแห่ มองไปเห็นดอกบัวไปแถว หัวหัวโผล่โผล่ลูกรังขึ้นมา พอดีหินแห่มาก ธรรมชาติผมมันมีอันหนึ่ง เขาเป็นคนมีความ สงสาร เห็นอะไรน่าสงสารมันเกิดสงสารเองมันไม่ได้ไปคิดเอาหรอกมันเกิดเอง เห็นดอกบัวเกิดในที่แห้งแล้งก็สงสารดอกบัว โอ้ ดอกบัวอาภัพไป น้ำมีไม่อดแต่เป็นอย่างนี้จะมองเกิดอยู่ทั้งโคก โอ้ยดีตนนี้จะเป็นดอกบัวสวยแต่ดอกดอกบัวซากในวัฏทุน ดอกบัวอาภัพ มันปานดอกกระเจียวเว้ยเหมือนดอกกระเจียวไปหาเกิดในโคก นึกสงสารดอกบัว มองไปมองมาไปเห็นแอ่งน้ำเล็กๆบวกพระตาลาบวกบวกบวกน้ำมีน้ำพร้อม มีคุเหลืองสังฆทานเดือดสองคุหาวก็มีแม่คาน บ้า มันถูกปัญญาปัญญาหดหน้าให้ดอกบัวกันหน้าลิ้นต้นดอกบัวเด้อนะ ก็ไปตัก หาบางก็รถไม่เป็นอัมพาตนะไม่ป่วยนะตอนนั้น วิญญาณไม่ได้ป่วยด้วย ไอ้มันก็ไปรดน้ำดอกบัว รดยิ่งรดยิ่งออกงอกคอยถ่าเป็นแถวโอ้ มันคือว่าออกถ่าไปไปพื้นแท้มันบัวตายก่อนว่าผู้หดจะนะ มันนี่คือสงสารเจ้าของด้วยไง ตายพอหดหัวได้เว้ยเบิดน้ำเบิดหาบแต่เศร้า เมื่อเป็นมันเกิดมาหลาย ก็เดินหนี แต่ไปมามองไปไปเห็นกระสอบปุ๋ย เอ้าปุ๋ยก็มี ไปดูกระสอบปุ๋ยก็มีปุ๋ยไม่มีไม่มีใครใช้เลยเต็มเต็มกระสอบแต่ก็เปิดไป เอ ถ้าอย่างนี้ เราน่าจะหว่านปุ๋ยตาม น้ำที่เราลด เอาปุ๋ยขึ้นมาใส่ใส่คุหาบ ไปตั้งแล้วหว่านปุ๋ยตามตามที่ มีรอยชุ่มน้ำที่เราหว่านที่เราลดน้ำไป หว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ย หว่านไปจะหมดพอดีหมดหนึ่งกระสอบพอดีกับน้ำที่เราลดไป แต่นี่เดินเลยไปเลย ไม่หันมาดูกลัวมันจะงมมางอกมางอกให้เราเห็นนี่จะทนไม่ได้จะเป็นรดน้ำอีกกลัวจะกลัวจะใจไม่แข็งพอ เดินไปได้สักสองร้อยเมตร ลองหันกลับมาดู ผลงานปรากฏว่าดอกบัวเหล่านั้นบานสะพรั่งงู มันอยากบานตั้งนานไป ที่ในหินนี่ เพียงแต่เอาน้ำรดใส่ปุ๋ยหน่อยบานเลย ตาย มันจะไปได้หดหดอีกบ่บัดนี้มันคือที่ ง่ามง่ามตาดีแต่ว่าคือเด็กไปหดอีกเลยเด่น พอดีเห็นลมโลตาแก่ๆองค์หนึ่งแก่มากประมาณสักร้อยยี่สิบปี เดินมาอย่างสง่างามผู้เฒ่าแต่แข็งแรง มาจับมือผมปั๊บสิไปใส่เด่นอีกนะไม่ ก็เลยบอกหลวงพ่อหลวงปู่ผมจะไปตามทางของผม หลวงปู่วันนี้มันไปตามทางของหลวงปู่เถอะไป ผมจะไปตามทางของผมเรียกให้ ท่านจับมือของของเราไว้แล้วอีกมือหนึ่งท่านไป ไป ลอกหนังตัวเองดึงแกล้งมันกระดาษ มันกระดาษสติ๊กเกอร์ แล้วมาติดแปะเข้ากับแขนเราปั๊บเข้ากันสนิท เขียนเป็นตัวหนังสือเข้ากันสนิทปั๊บ เก้าสิบสี่ปีพุ่นจึงตายไปเมื่อหมดอะไรนี้แล้วกัน พอดีสะดุ้งตื่นพอดีไอ้เสียงระฆังมั่งอยู่ในหู สะดุ้งระฆัง เห็นท่านอาจารย์ชาหัวเราะ ฮ่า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 ไปไม่ อาจารย์ อาจารย์ที่ยังได้อาจารย์ชาญเป็นอัมพาตคือเหมือนผมเลยนะแต่ท่านเดินไม่ได้หรอกนอนอย่างเดียวกินเองก็ไม่ได้ไม่ได้ลูกศิษย์ลูกหาดูแลสิบปี ท่านหันหน้าขึ้นหัวเราะบนฟ้า งานหน้าขึ้นหัวเราะไปบนฟ้า ผมบ่เป็นอย่างนั้น คอยบ่เป็นอย่างเจ้าบ่เป็นอย่างไปไปลุกลุกลุกเมื่อ แต่พอดีตื่น ในเวลามันไม่ถึงห้านาทีมันไม่ถึงสิบนาที ตื่นมาก็เห็นแต่หมอเห็นแต่พระมาดุมบอกว่าฟื้นแล้วเราไม่ได้ตาย นี่ลองนี่เราทัศสัญญา เพราะเราเนี่ยเอาให้ดีนะถ้าสามารถดับลมได้มันไม่ต้องดูลมเลย ถ้าปล่อยไม่ได้ปั๊บมันลิบไป เราเนี่ยไปเป็นทั้งนามสัญญาทั้งรูปสัญญา นี่คือเรื่อง คิริมานนทสดเป็นอะไรนี้ พระคิริมานนท์ได้ได้ฟังสัญญาสิบจากพระอานนท์แล้ว ไม่ได้กินอยู่กินยาไม่มีผีเข้า ในหนังสือ คิริมานนทสูตรภาคเหนือตัวเมืองเขียนไว้เขียนไว้ว่าพระอานนท์ไปทูลพระเจ้าว่า ผีเข้าว่าคิริมานนท์เพราะเพ้อ ลายบ้านะนะฮะว่าลายบ้ามันเลยเรียกขึ้นสมองนะกัดเคี้ยวกับฟันตาขวางคู่เพ้อ เพ้ออย่าบอกว่าไม่ใช่ผีเสถานอะไรดอกถ้ามีสัญญาอย่างนี้ผีมันก็ออกไปแหละครับมันมี ถ้ามีสติอยู่ผีจะมาเข้าได้ยังไงนี่ในทุกลมหายใจ ท่านก็ไปแสดงสัญญาสิบให้ฟังสัญญาสุดท้ายคืออานาปานสติ พระคิริมานนท์หายเลยหายไข้เลย สำคัญนะ ปัญญาและสว่างแล้ว ผมอยากจะบอกพวกท่านทั้งหลายว่าที่เราสวดมาเมื่อกี้เนี่ยอยากจะให้ท่องให้ได้นะ ถ้าจะเป็นนักสืบทอดพระศาสนาดีๆอะไรพูดอะไรมาหาโคขี้หาแต่เบ บอกพ่อกับพ่อก็ได้สุรตุโหตุยังหาแต่เบอยู่ สูตรนี้ผมเลือกจงใจเอามาแปลให้พวกเราสวด มันมีอยู่สามสูตรติดกัน สูตรว่าด้วยการการกระทำให้ บรรลุธรรมได้ง่ายณจีรัตเสวะ อากุปังปฏิวิชติ จะแทงตลอดทำที่ไม่กระเลิกต่อการไม่นานนะทำอาสวะสิ้น มันมีอยู่สามสูตรติดกันสูตรหนึ่ง ปฏิสัมภิทาสูตร มีใจใจความที่ว่าภิกษุประกอบด้วยธรรมห้าประการ แล้วจะเดินให้มากซึ่งอานาปานสติ กรรมฐานอยู่ ไปพูดถึงพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี ปฏิสัมภิโทโหติ ปฏิสัมภิทาสีว่าแตกฉานสี่ประการ และจะแทงตลอดทำไม่ก็เลิกต่อการไม่นานนะ สูตรที่สองสุตตาสูตร ภิกษุผู้ได้สดับมากจำมามาก แต่ก็ประกอบด้วยธรรมะห้าประการเจริญอานาปานสติก็แทงตลอดทำให้คำเลิกต่อการไม่นานนะ สูตรที่สามคือสูตรนี้ สะดวกของผมผมผมมองภาพรวม สูตรหนึ่ง ปฏิสัมภิทาสูตรเจริญอานาปานสติ ผู้ที่ มีมันสมองไบรท์ที่สุดชวนะปัญญาปัญญาแล่นปัญญามากไวปฏิสัมภิทาแปลว่าแตกฉานเฉียบแหลม คนแตกฉานคนเฉียบแหลม มีหัวดีๆนี่ปึ๊กหรือมันมาปฏิบัติธรรมปึ๊กแห่งน้ำน้ำมีสมาธิแห่งบุญไป ช้ามาก แต่ถ้าเจริญอานาปานสติไว มันจะระงับพวกนี้ คนไหนแตกฉานมากกิเลสมันก็แตกฉานมากกิเลสมันก็เก่งกัน สูตรสองสูตรสูตรพวกสกอล่าพวกนักวิชาการสดับมาก ยิ่งมานั่งสมาธิฟุ้งเลยไม่สงบ ถ้าอยากจะให้พอดีกับมันต้องเจริญอานาปานสติมันจะ ล็อกความฟุ้งเหล่านั้น ถ้าท่านจบด็อกเตอร์กิเลสท่านก็จบด็อกเตอร์ด้วยยิ่งไปได้ ถ้าไม่ใช่นั้นพวกจบด็อกเตอร์เขาเป็น พระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์หมดแล้วสิ สมาธิเขาต้องเก่งกว่าเพื่อนแต่เขาฟุ้งเลยนะ ต้องเจริญอานาปานสติ มันจะสงบได้ง่าย นี่สูตรที่สอง สูตรที่สามคนพ่อตัวดูจากมูเฮาไหนคนตุ๊กปึ๊กเขามาสังเกตไอ้ตัวนี้หน้าแปล แต่มาให้พวกเราสวดผมนี่เป็นคนปึ๊กด้วยมันมันคนหัวดีดิ ฟุ้งเก่ง อันนี้วันนี้ทำสมาธิวันนี้จะเป็นพิบ้ามันคิดเก่ง คิดสามวันทำคืนไม่หยุด ประสบการณ์มากเท่าไรยิ่งเอามาคิดมาก แต่สงบถึงนี้แหละต้องอานาปานสติสุดท้ายท่านจะสรุปว่า อานาปานสติมุตถภูตังกรรมฐานังภเวติ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดเจริญอานาปานสติอันนั้นแหละเป็นคิงเป็นมงกุฎของกรรมฐานยอดกรรมฐานอยู่นี้ มุตถภูตังกรรมฐานังภเวติ อานาปานสติยัสสะ ปริปุณาสุภาวิตา อนุปุพังปริจิตา จะทาพุทเทนันเทสิตาโซอิมังโลกัมปภาเทติอภามุตโตวัจติมา บุคคลใดเจริญอานาปานสติตามลำดับที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ บุคคลนั้น บริบูรณ์ดีแล้วบุคคลนั้นจะยังโลกนี้ให้ส่องสว่างเหมือนพระจันทร์โคจรจากปูนเมฆฉะนั้น ตามลำดับตามลำดับตั้งแต่ลมยาวไปถึงนู่น ปฏินิสการ นี่คือตามลำดับ อนุปุพังปริจิตา อบรมไปโดยลำดับ จะทะปรินาจะทะพุทเทนันเทสิตา ตามที่พระพุทธเจ้าได้สั่งสอนแล้วแล้ว อานาปานสติ ปริปุณาสุภาวิตา อบรมพัฒนามาอย่างบริบูรณ์แล้วตามลำดับที่พระพุทธเจ้าสอนแล้ว บุคคลนั้น โส มังโลกังปภาเสติอัปภามุตโตปัจจติมาอาภามุตโตปัจจติมา บุคคลนั้นแหละจะยังโลกนี้ให้ส่องสว่างเมื่อพระจันทร์โคจรจากกลุ่มเมฆฉะนั้น โลกคืออะไรคือจิตใจของของบัวเรานะ ยังจิตใจตัวเองให้ส่องสว่างจะบอกมุมบอกคณะบอกเพื่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นอานาปานสติมันเหมาะ กับคนฉลาดมากเหมาะกับคนฉลาดปานกลางและเหมาะกับคนโง่ๆสุดที่สุดเหมาะกับคนทั่วๆไปอย่างโง่ๆอย่างผมเนี่ยแหละ ก็เลยถอดตัวนี้มามาแปลให้พวกเราสอบ ถ้าจะเอาอีกสามตัวก็สั้นๆเหมือนกัน แต่เห็นว่าตัวนี้มันเหมาะ มันผิดแต่ว่าลงท้าย คือต้นห้าเหมือนกันแต่ลงท้ายสูตรแรกปฏิสัมปฏิสัมพิทาโสวะปฏิสัมพิโตโหติ มาถึงสูตรที่สองคนที่สกอล่ามากที่วิชาการมากเรียนมามาก แต่ว่าพระคุณสวดจะลงท้ายด้วยว่า พระสุโตโหติ สุสามสุคนปึกอลันจิโกโหติแม่นบอกมันอยู่ในป่า อย่าไปอยู่ในเบอร์ดิวันเห็นเสมอสว่างหลายๆที่ใจมันเคยเจอกับคน เขาปุ๊บปุ๊บกั้น พวกเชื้อโรคอยู่มาอ้าวเดี๋ยวผมจะว่าฟังวันเอหนึ่งสุดท้าย วันนี้ เป็นวันแม่ที่โลกเขาสมมุติเอา ประเทศไทยก็สมมุติด้วย สำคัญหน่อย ทางนิพเพข้างใน ขอพระสงฆ์เราสิบห้ารูปไปบิณฑบาตที่วัด จะให้ท่านเจ้าวาดชี้แจงให้ฟัง และอีกส่วนที่อย่างเราจะทำยังไงส่วนที่เหลือเราก็มีรถน้อยๆคันหนึ่งไม่พอกันอยู่แล้ว เอาไปหมดเลยไม่ดีแหละบิณฑบาตแห่งเดียวบิณฑบาตแล้วกลับมาไม่ได้ฉันที่โน่นใช่ไหม เออให้งั้นก็แบ่งกันไป ถ้าเขามีรถมารับก็ให้แบ่งเข้าไปสิบห้า แล้วเราอยู่ตรงนี้ ให้เป็นเนื้อนาบุญให้แก่เขา อะไรคือเนื้อนาบุญให้เราสำนึกให้เราสำเนียก คำว่าเนื้อนาบุญก็คือนาข้าวที่เป็นงอกงามมาของข้าว บุญ แปลว่าคุณงามความดี พระที่เรียกว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกคือ เป็นสิ่งที่งอกงามขึ้นมาซึ่งคุณงามความดีความรู้สึกที่ดีงามในจิตในใจของคนทั้งหลายได้พอได้เห็น หน้าที่ของพระสงฆ์เรา มีอยู่สองอย่างเท่านั้นที่ทำต่อชาวบ้าน หนึ่ง รักษาระเบียบวินัยศีลของท่าน เพื่อให้ตัวเองงดงามทั้งกิริยามารยาทการไปการมาการพูดการจาการอยู่ การกิน เพื่อให้คนทั้งหลายได้เห็นแล้วเจริญใจ มโนภาวะดิยังจิตตัง ยังใจนี้ให้เจริญหล่อเลี้ยงจิตใจเพียงได้ได้เห็นพระก็จะเจริญนั่นคือคือบุญคือคุณงามความดีงอกขึ้นนั่นแหละเนื้อนาบุญ ไอ้วินทบาทจะไปคุยกันให้เขาเห็น จะไปสูบบุหรี่ปกปกปกเป็นธรรมมันบองงอกนั่นมิแต่บาปนี่มันจะงอกมันเศร้าหมองใจ การทำดีๆด้วยพระวินัยระเบียบ ค่อยไปค่อยมาค่อยพูดค่อยจานิ่มนิ่มนวล นั่นจะยังบุญให้งอกขึ้นของคุณงามความดี สมัยก่อนเขาจะชมเชยพระบาท สินิทังเตระทาลวะอโหสิอิริยาปโท อิริยาบถของท่าน นุ่มนวลละมุนละไมเหมือนน้ำมันเหลวไหลออกจากปากภาชนะ ก่อให้เกิดความเลื่อมใสยินดีอย่างยิ่งทำจิตใจนี้ให้เจริญ ลองคิดดูว่าน้ำมันเหลวเป็นยังไง น้ำมันเครื่อง แต่น้ำมันหมูน้ำมันพืชน้ำมันมะพร้าวเทออกจากขวดมันสิไหลอยู่ บ่ฟงดงดงดงแตกกระเซ็นกระสายเหมือนน้ำธรรมดา ให้อิริยาบถนุ่มนวลอย่างนั้นนั่นคือมันออกมาจาก พระวินัย ข้อวัดปฏิบัติที่นุ่มนวลงดงาม คนอื่นมองเห็นมัน ก็ก่อเกิดความยินดีเลื่อมใส นั่นเป็นที่มาแห่งบุญบุญงอกในจิตในใจของเขา วันนี้สิบห้าท่าน ต้องไปหล่อเลี้ยงใจสังคม ที่เขาจะได้เห็นมากๆทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ให้บุญเขางอกงาม อีกที่เหลืออยู่ที่นี่ ก็รอเลี้ยงที่นี่ก็น่าจะมีคนมาเหมือนกันนะเพราะ คนเราเนี่ยมันก็ไปกับข่าว แต่ก่อนก็คือวันธรรมดาวันที่สิบสองสิงหา ทีนี้บ้านเมืองของเราบางสมมุติ จากสมมุติแรงๆเป็นกับกระพือข่าวกันใหญ่ เป็นวันแม่แห่งชาติแต่ก่อนไม่ได้เป็นเพราะยังไม่ได้สมมุติสมติว่าเห็นพร้อมกัน พูดง่ายว่าสมมติ มันก็เลย มีพลังขึ้นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่รู้จักพอถึงวันที่สิบสองสิงหาวันเกิดพระบรมราชินีนาถก็เลยว่าวันแม่แห่งชาติ ผมจะพูดไปไกลกว่านั้น น่าจะเป็นแม่วันของโลก ถ้าทำดีๆทุกคนทำดีในวันนี้วันนี้จะเป็นแม่ของวันทุกๆวัน ในปีหนึ่ง สองพันห้าร้อย ในปีหนึ่ง สามร้อยห้าสิบหกวันจะต้องมีวันหนึ่งเป็นแม่วันอย่าว่าวันแม่ซะเลยให้เป็นแม่ของวันที่ดีที่งาม ทำอะไรให้มันดีๆเพื่อจะเป็นบทบาทเป็นต้นแบบเป็นนิติธรรมเป็นแม่ของวันทุกวัน อันนั้นบรรยากาศของโลกจะเต็มไปด้วยคุณงามความดี อีกประการหนึ่งเห็นแล้วจะเดินตาจะเดินใจมาก ป่าของเรามันงามที่นั่น พิจิตนานาทุมทาทุมชาและกินหนัง ดาและดาด้วยแนวไผ่ ใหญ่ผืนกว้าง เพียงเยื่องยางได้เยือกเย็นเห็นคุณค่าไตรสิกขาตารามละตารามอารามอารมณ์เรื่องชื่นโดยอะไรกลันทะ วนา ในสมัยพระเจ้ามีป่าหนึ่งเรียกว่าป่ากระแต เวลุวันกลันทวาปะ เคยได้ยินไหมภาษาบริบัติคำนี้ เปิดอ่านดูที่ เปิดอ่านดูที่ พระไตรปิฎก ตอนที่พระเจ้าพระพุทธเจ้าประทานโอวาทปาฏิโมกข์ เวลุ เวลุวนังเวลุวันกลันทวาปะ กลันทกะนั่นแปลว่ากระแตกระแตกระแต วาปะหวาน หวานเดือให้กระแต ของเรามันมีกระแตเยอะ ในป่านั้นเราจะไปหามัน เพื่อมันโกหมูโกหมาโกตกอย่างมันวิ่งไปจุดนั้นเป็นที่โซนหลบซ่อนมันสักแห่งหนึ่ง อันนี้มีคาถายวันมีคาแปลว่ากวาง ทายกะยกให้วนป่า มีคาถายวัน ถ้าพูดภาษาฝรั่งก็เรียกว่า deer park deer park สวนกวาง deer park อันนั้น กระแตปาก ภาษาฝรั่งว่า squirrel squirrel park สวนกระแตนี่สวนกวางให้มันเป็นหย่อมเป็นหย่อมของเขาอยู่เราอยู่ด้วยกันแบบกลมกลืนด้วยภาพทางธรรมชาติแต่งดงาม